สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนนะครับ ผมปอปอกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะมื้อนี้ก็อยู่บ้านสวนหลังน้อยบ่าวนอนนากะมื้อนี้ก็ อ่า มาทาสีนะครับเนาะมาทาสีอ่ารองพื้นด้านในนะครับเนาะ หลังจากที่เรา ติดหลอดติดหยังเรียบร้อยแล้วก็มาทำการมันเผาโอ้ยเกิดจะเป็นผ้าค่อยหลง <laughs> มันเผามันเผาอยู่ได้สื่อซะบ่ กะนี่แหละครับผมพี่น้องกะมาลองพื้นด้านในนะครับ มาลองพื้นด้านใน ตอนนี้ก็พอดีครับพอดี การไฟฟ้าเพิ่นมาติดหม้อให้นะครับเนาะการไฟฟ้ามาติดหม้อให้ นี่พี่น้องนี่ เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังติดหม้อให้นะครับตอนนี้ กำลังมาติดหม้อให้สำหรับ หม้อแปลงนะครับเนาะหม้อแปลง กะไปขอมาวันจันทร์นะครับเนาะกะตอนนี้กะเพิ่นก็มาติดให้แล้ววันนี้ก็วันพุธครับพี่น้อง ไวขนาดครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเนาะ ฝากมาติดให้ติดตั้งให้นะครับเนาะ สำหรับ หม้อแปลงไฟฟ้าบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหก ก็ต้องถ่ายรูปนะครับเนาะถ่ายรูปเป็นหลักฐานในการทำงานนะครับเนาะ ก็ บ้านหลังน้อยตอนนี้ก็ถ่ายภายใน เหลืออยู่สอง สามห้อง หลักๆก็คือห้องนอน บ่าวนอนนากับห้องไอ้ นอนหลวงพ่อยแล้วก็ห้องโถงนะครับเนาะนี่ ก็จะเหลือห้องโถง ตอนนี้ก็เอ่อ นี่ พี่น้องก็นี่ ห้องนอน บ่าวนอนนาก็รองพื้นเรียบร้อยเหลือรองหนึ่งบ่ทันได้ต่อ <laughs> เดี๋ยวมาลงรองพื้นเนาะ ก็ เมื่อกี้ตอนนี้ก็ทาห้องบ่าวนอนนาครับ ทาห้องบ่าวนอนนาอยู่ก็ มาเบิ่งไฟต่อครับพี่น้อง นี่เพิ่นลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ทำการต่อเรียบร้อย สายเก็บหยัง ติดตั้งไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเนาะเพิ่นก็ อ่าเดินทาง ง่ายก็คือใช้รถเนาะครับเนาะรถมอไซค์ มันก็เดินทางสะดวกไปมาสะดวก เดินทางง่ายนะครับ กำลังติดตั้ง ก็ มีแผงมีอันนี้เรียบร้อย บ่าวนอนนาก็ เดินสายไฟ ก็ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะครับเนาะสำหรับไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าก็ มันสิมีขนาดครับพี่น้องเป็นความรู้อ่าห่าลางคนก็บ่ทันได้รู้ห่าลางคนก็รู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็ ก็คือ การจะขออ่าขนาดหม้อแปลงก็คือต้องขึ้นอยู่กับขนาดของอ่าสายไฟพร้อมเนาะครับเนาะสมมุติเราสิขอสายไฟอ่าไอ้ขอหม้อแปลงสิบห้าแอมป์เนี่ยเราก็ต้องอ่า สองจุดห้า ขึ้นไปเนาะครับเนาะสาย สองจุดห้า ขึ้นไปสำหรับอ่าการที่จะขอหม้อแปลง สิบห้า แอมป์เนาะครับเนาะสำหรับอ่าทั่วไปก็คือห้าแอมป์ครับผมเราก็ ลดหลั่นมาตั้งแต่อ่าหนึ่ง หนึ่งจุดหก ลงมาเนาะครับเนาะ หนึ่งจุดหก ลงมาก็สิเป็น อ่าสายไฟหม้อห้าแอมป์อันนี้ก็ เนี่ยพี่น้องตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเดินเก็บเดินสายเดินหยังเก็บ สาย ให้เนาะครับเนาะ ครับมันก็เดินสายเดินหยังเดินกิบให้ แล้วก็มาติดหม้อด้านล่างนะครับเนาะเดินสายด้านบนแล้วแล้ว ก็เป็นความรู้ครับแล้วก็อ่า แนะนำอีกอย่างหนึ่งเด้อครับผม Preform เด้อครับนี่ครับเห็นบ่ไอ้ที่เป็น อ่าถ้าสมัยก่อนก็สิเป็น เป็นลวดเป็นลวดลวดยึดสายเนาะครับเนาะลวดยึดสายแต่ว่าถ้าอ่าซุมื้อเนี่ยมันสิเป็นสำเร็จรูปก็คือเขาเอิ้น Preform เนาะครับ Preform ก็สิมีขนาดกับสายไฟตรงกับสายไฟ ตัวนี้สิช่วยไอ้ช่วยยึดยึดสายไฟได้ดีเนาะครับบ่ บ่รั้งบ่หยังเนาะครับเนาะกันการรั้งกันการหยัง ก็สิอ่าทนแล้วก็ สายไฟเราก็สิบ่ขาดในบ่หย่อนบ่หยังเนาะพี่น้อง ติดตั้งก็ง่ายครับ Preform เนาะครับเนาะผู้ใดที่สิอ่า เดินสายไฟเดินนี่ก็แนะนำให้ใช้ Preform เนาะครับเนาะใช้ Preform เอามันจั่งเวลายึดรั้งสายไฟนี่มันก็จั่งสิ อ่าได้มาตรฐานเนาะครับเนาะมาตรฐานการไฟฟ้านำคันบ่เราติด Preform มันก็ อ่า มันก็สิอ่าหย่อนยืด Preform นี่มันสิช่วยรั้ง แต่ละด้านให้เรานำ นี่ นี่ตอนนี้เพิ่นก็ติดตั้งเนาะติดตั้งไว้เทิงคืออยู่ต่อเทิงแล้วก็ลงมาตารางนะครับ นี่ลงมาตาราง กำลังเดินสายไฟ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเนาะสำหรับผู้ที่อยากจะอ่าขอขอ อ่า ขอไฟก็ อ่า มีทะเบียนบ้านแล้วก็มีเอ่อบัตรประชาชนเนาะครับเอาไปยื่น ส่วนอ่ารูปถ่ายก็ถ่ายไปนำก็ได้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวทางการไฟฟ้าเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็สิอ่ามีตำแหน่งมีหยังให้เราเนาะครับเนาะมีตำแหน่งมีหยังให้เราเพื่อที่ว่า อ่า จะ อ่าเบิ่งว่าบ้านเพิ่นเหลียวเห็นเบิดครับดาวเทียมครับเพิ่นส่องดาวเทียมมาเพิ่นสิเห็นเบิดเลยเห็นเราอยู่หม้องใดแค่บอกตำแหน่งแล้วบอกบ้านเนาะครับเนาะ อืม ใกล้แล้วแล้วพี่น้องใกล้แล้วแล้ว เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งตอนแล้วอีกทีนะครับเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังติดตั้ง